สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมบูฟจาก Digital Kids นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องหุ่นยนต์ตำรวจจราจรกันนะครับในปัจจุบันนะครับประเทศจีนได้เกิดแนวคิดใหม่สำหรับผู้บังคับกฎหมายบนท้องถนน
Okay.
ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการที่จีนใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มจำนวนของตำรวจนั่นเองครับให้รองรับกับประชาชนจำนวนมหาศาลของประเทศจีน และเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมรถยนต์ที่มาวิ่งเต็มถนนของประเทศจีนนั่นเองครับโดยได้ติดตั้งหุ่นยนต์จราจรเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นมนุษย์เพื่อดูแลการจราจรภายในเมือง
Okay.
โดยหุ่นยนต์นะครับจะมีด้วยกันอยู่ สาม ประเภท ซึ่งทั้ง สาม ประเภทของหุ่นยนต์จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน และจะให้บริการฟังก์ชันที่ไม่ซ้ำกันนั่นเองครับ เรามาดูหุ่นยนต์ทั้ง
Okay.
สาม ประเภทกันครับ ประเภทแรกคือหุ่นยนต์ลาดตระเวนทางถนนที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนกับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับที่เป็นมนุษย์โดยมีเครื่องแบบสีเหลืองและหมวกสีขาว หุ่นยนต์สามารถที่จะระบุถึงตัวผู้ขับขี่ผ่านฐานข้อมูล และถ่ายภาพพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายได้ ประเภทที่สองนะครับคือหุ่นยนต์แนะนำการจราจร
Okay.
ซึ่งจะคอยตอบคำถามในสถานี ซึ่งจะตอบคำถามของผู้ขับขี่ และแนะนำเส้นทางต่างๆ ที่ผู้ขับขี่ไม่เข้าใจหรือหลงทาง นอกจากนี้ยังจะรายงานความเสี่ยงต่างๆ
Okay.
ที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเดินทางได้อีกด้วย ประเภทที่ สาม หุ่นยนต์เตือนอุบัติเหตุที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะที่ผ่านมาทราบ เมื่อมีตำรวจที่เป็นมนุษย์กำลังจัดการกับอุบัติเหตุทางจราจร
Okay.
ซึ่งหุ่นยนต์ทุกตัวจะทำหน้าที่อำนวยความสะดวกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าหุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานั่นเองโอเคครับเรามาดูชิ้นส่วนต่อประกอบของเจ้าหุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรากันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมี Main Control Box นะครับใช้ต่อประกอบเป็นลำตัว เขาจะมีแบตเตอรี่นะครับอยู่ในตัวเจ้าตัว Main Control Box แบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเราได้ทำการสร้างแขนด้วย Servo Motor นะครับทั้งสองข้าง ข้างละ สอง ตัวนะครับผมรวมกันเราใช้ Servo Motor ทั้ง สี่ ตัวนั่นเอง และต่อไปจะเป็นชิ้นส่วนต่อประกอบของเจ้าตัว UKit Entry นะครับก็จะเป็นบล็อกต่อประกอบแบบนี้นะครับผมต่อลงมาเป็นแขนนะครับเป็นหัวแล้วก็เป็นขานั่นเอง และที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นสวิตช์กับสายไฟนะครับผมถ้าหากขาดไปเนี่ยไม่มีแหล่งพลังงานที่จะจ่ายให้กับเจ้าตัว servo motor ได้นั่นเองครับผมโอเคครับต่อไปเราจะมาทำการ
Okay.
coding ให้หุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานะครับแสดงท่าทางสัญญาณจราจรด้วยมือกันนะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ
Okay.
ให้เราไปที่ My Project บนแอปพลิเคชันของเรานะครับผมหลังจากนั้นให้เราไปที่ New Project เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานั่นเอง และให้เราสังเกตมุมบนขวามือนะครับจะเป็นรูปบลูทูธสีแดงอยู่ แสดงว่าเรายังไม่ได้ connect กับเจ้าตัวหุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานั่นเองครับผมให้เราทำการกดไปที่รูปบลูทูธสีแดงเลยครับ
Okay.
หลังจากนั้นเขาก็จะค้นหานะครับสัญญาณบลูทูธของกล่อง Main Control Box ตัวนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเปิดสวิตช์ด้วยนะครับผมโอเคครับชื่อสัญญาณการเชื่อมต่อนะครับเขาก็จะขึ้นมาก็คือจะเป็นรหัสตัวท้ายของกล่อง Main Control Box นะครับซึ่งจะอยู่หลังกล่อง Main Control Box สี่ ตัวท้ายตัวนี้นะครับผมโอเคครับให้เราตรวจเช็คนะครับว่าถูกต้องหรือยังนะครับปกติแล้วจะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมให้เราทำการเลือกไปเลยครับแล้วก็หน้านี้นะครับเขาก็จะแสดงโมดูลต่างๆ
Okay.
ที่เขาเชื่อมต่อกันนะครับกับแอปพลิเคชันนะครับผมซึ่งที่เชื่อมต่อก็จะมี Main Control Box นะครับตรงนี้เลยแล้วก็จะมี Servo ทั้ง สี่ ตัวนะครับผมก็จะมี ไอ ดี ที่หนึ่ง ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สาม แล้วก็ ไอ ดี ที่สี่ นะครับตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วให้กดโอเคไปนะครับผมหลังจากนั้นสังเกตดูอีกทีนะครับมุมบนขวามือของเราจากสีแดงนะครับกลายเป็นสีฟ้าแล้วนั่นเองครับผมโอเคครับต่อไปเราจะมาทำการ
Okay.
coding ให้หุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานะครับให้สามารถใช้สัญญาณมือจราจรได้นั่นเองครับผมโอเคครับให้เราไปดูที่แถบเมนูหรือแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายมือนะครับเรานะครับจะเลือก move นั่นเองครับผมแล้วให้เลือกบล็อกแรกนะครับที่เป็น rotate servo นะครับผมลากลงมาต่อกับ click run do start แบบนี้นะครับผมจากนั้นให้เรานะครับเลือกที่
Okay.
ไอ ดี ที่ หนึ่ง แบบนี้นะครับแล้วให้เราติ๊ก ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่สาม แล้วก็ ไอ ดี ที่สี่ มาด้วยนะครับผมแล้วก็เรานะครับจะทำการปรับองศาของ servo motor ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับไปที่ เก้าสิบ องศานะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ที่สองนะครับเราจะปรับองศาไปที่ลบเก้าสิบห้า องศานะครับ แบบนี้นั่นเอง ต่อไปเราจะทำการปรับนะครับ Servo ไอ ดี ที่สามนะครับไปที่ลบเก้าสิบ องศานะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ที่สี่ เราจะปรับองศาไปที่ลบเก้า สิบห้า องศานั่นเองก็จะได้ท่าแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำให้หุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานะครับโบกรถนะครับผมให้เราไปที่
Okay.
move นะครับแล้วเลือกเจ้าตัว box rotate servo ไอ ดี ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับลากลงมาต่อแบบนี้เลย จากนั้นให้เราเปลี่ยนนะครับจาก ไอ ดี ที่ หนึ่ง เป็น ไอ ดี ที่ สี่ แล้วก็ติ๊ก ไอ ดี ที่ หนึ่ง ออกแบบนี้นั่นเองครับผมแล้วให้เรานะครับทำการปรับองศาเจ้าตัว servo ไอ ดี ที่ สี่ ไปที่ลบหนึ่งร้อยสิบแปด องศานั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้เจ้าตัว replace นะครับให้ไปที่ control นะครับผมแล้วก็ให้ไปเลือกคำว่า replace นะครับผมลากลงมาก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ลาก rotate servo motor นะครับมาต่อข้างใน replace แบบนี้ จากนั้นนะครับให้ลาก
Okay.
replace มาต่อกับ click run to start นะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการกด play ดูครับ นี่นะครับเขาก็จะทำการโบกรถได้แล้วนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถทำให้หุ่นยนต์ตำรวจจราจรของเรานะครับ สามารถโบกรถด้วยสัญญาณมือได้แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าหุ่นยนต์ตำรวจจราจรนะครับ ถ้าหากใครสนใจสั่งซื้อ box set uKit Entry นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ หรือใครสนใจคอร์สเรียนนะครับ uKit Entry ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ได้เช่นกันครับผมแล้วก็ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ